สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone_Official นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 10 หุ่นเหล็กโชโกกิงที่แพงที่สุดในปี 2025 นะครับผมในภาค 4 นะครับผมเกี่ยวกับหุ่นเหล็กโชโกกิงยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นจาก ตัวแรกกันก่อนครับ มันมีชื่อว่า ตัวของโชโกกิงทามากอจิโรโบทามากอจิบันได Action Figure Toy Hobby นะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมีเจ้าตัวทามากอจินะครับผมแปลงร่างเป็นหุ่นนะครับผม แล้วก็นำทามากอจิมาเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับผมนะรูปร่างสวยได้ตัวทามากอจิกดปุ่มเล่นได้นั่นเองครับผมนะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 2,331 บาทรวมภาษีนะครับผม ตัวต่อไปครับก็คือนะครับโชโกกิงกันดั้มนะครับ ตัวพิเศษเลยครับผมโชโกกิงกันดั้ม RS78F00E กันดั้ม Next Future Pavilion Expo 2025 Limited บันไดนะครับ เป็นหุ่นสภาพใหม่นะครับ แต่สีสวยประการตาครับผม รุ่นสมจริงมากครับ จุดขยับข้อต่อแข็งแรงมากครับ วัสดุก็ค่อนข้างจะดีครับผม เป็นไดแคสนะผม แล้วก็จะมีสีฟ้าทุกตัวที่เป็น part ใสนะครับผม เสนอราคาจะอยู่ที่ 1656 บาทรวมภาษีนะครับผม ตัวที่ 3 ครับผมก็คือนะครับ ก็คือตัวนี้ครับผม มีชื่อว่า DS Chogokin VF 27 YSP Super Lucifer Valkyrie Bala Stay Revival Version นะครับผม จากซีรีส์ Macross ครับ เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถแปลงเป็นหุ่นได้ครับผม ส่วนยังไม่ได้กล่องที่ยังไม่ได้แกะนะครับผม แต่สภาพสวยงามดีครับผม รุ่นสมจริงจากซีรีส์ Macross ครับผม เสนอราคาจะอยู่ที่ 9,231 บาทรวมภาษีนะครับผม ตัวที่ 4 ครับผม ที่มาฝากกันครับผม ก็คือ นี่ครับเป็นตัวของ ชื่อของมันก็คือ บันไดโซออฟโชโกกิง GS 117 มาชิงก้า Z Go Power Up Version คาคุเมชินกะ ครับเป็นหุ่นที่สามารถจุดขยับข้อต่อลูกเล่นสมจริงมากครับ ข้อต่อแข็งแรงวัสดุเป็นไดแคส ซึ่งกล่องก็ยังไม่ได้แกะนะครับผม แต่ว่านั่นจะเป็นหุ่นที่เอาไว้สำหรับในการจุดขยับข้อต่อ มีเสียงนะครับผม พร้อมลูกเล่นที่อาจจะไม่ธรรมดานะครับผม และที่สำคัญครับหุ่นมาชิงก้าแซที่เป็นตัวเปิดของผมเลยครับ แต่ว่า ลูกเล่นก็โอเคครับผม และนี่ก็จะมีจุดขยับต่างๆครับผม Atomic Punch นะครับท่าไม้ตายประจำหลักของมาชิงก้าแซครับผม แล้วก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติม มากมายอีกเพียบ เจ้าตัวหุ่นมาชิงก้าแซทำได้ลงสีค่อนข้างดี และเหมาะกับการลุกเล่นเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อต่อแข็งแรงครับ ทนทานมากครับผม เหมาะกับนักสะสมหุ่นเหล็กเป็นอย่างมาก มียานพาหนะมาให้ด้วยครับ เสนอราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,180 บาทรวมภาษี ตัวที่ 5 ครับ เราจะมาแนะนำฝากกันครับ ก็คือเจ้าตัวของ Soul of Chogokin Mecha Godzilla นะครับ Godzilla vs Mecha Godzilla 1984 นะครับผม เป็นเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ มีลูกเล่นเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถที่จะทำ ทุกตัวที่ข้อต่อแข็งแรงได้ครับผม เป็นวัสดุไดแคสหุ่นเมกาก็อดซิลล่านะมันจะมีไฟ ต้องใช้ถ่านนะครับผม ส่วนลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือ จุดขยับข้อต่อแข็งแรงครับผม มีไฟด้วยแล้วก็จะมีเสียงให้มาอีกด้วยนะครับผม ที่สำคัญครับเจ้าตัวของเมกาก็อดซิลล่าครับ ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมมากมายอีกเพียบครับผม นะฮะจุดขยับต่างๆครับผม อันนี้สนใจดีครับ นี่ตาเป็นสีแดงด้วยครับผม ตาสีชมพูบ้าง ตาสีเขียวบ้าง ตาสีฟ้าบ้าง ตาสีเหลืองก็ยังดีนะครับ แขนก็ขยับได้นะครับ ข้อต่อนะครับ แล้วก็มี part เสริมมาให้อีกเพียบ เสนอราคาจะอยู่ที่ 6,811 บาทรวมภาษี ตัวที่ 6 ครับ เรามาดูตัวของ นี่ครับนี่มันมีชื่อว่า เจ้าตัวกันดั้มตัวนี้ครับมีชื่อว่ากันดั้ม เวนเฟนส์โชโกกิงกันดั้ม ES Metal Figure นะครับ เป็นหุ่นกันดั้มที่ มีตาเป็นไฟนะครับผม กล่องยังไม่ได้แกะสภาพใหม่นะครับผม แต่เป็นงานดีครับผม ดีไซน์มีจุดขยับข้อต่อแข็งแรงครับผม สะสมนะครับเจ้าตัวกันดั้มตัวนี้ ทำมาจากวัสดุไดแคสเป็นอย่างดีนะครับผม เสนอราคาจะอยู่ที่ นะครับ สำหรับหุ่นตัวนี้ครับพลาดไม่ได้ครับผม ก็คือกันดั้มตัวนี้ครับมีอาวุธพาสเสริมมาให้นะครับผม ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับอีกทีนะครับจุดขยับมากมาย สำหรับหุ่นตัวนี้ครับผม นะครับแถมยังมีดีไซน์แบบ แข็งแรงครับ สี ค่อนข้างจะดีครับผม เสนอราคาจะอยู่ที่ประมาณ 11,971 บาทรวมภาษีนะครับผม ต่อมาอันที่ 7 ครับผม ซึ่งนั่นก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ มีชื่อว่า Red Gundam GQA Spirit Size MS Bandai นะครับผม ซึ่งหุ่นตัวนี้นะครับมีจุดขยับมากมายหลายจุดนะครับและเป็นหุ่นเหล็กที่ทำมาจากไดแคสนะครับกล่องยังไม่ได้แกะนะครับผมสภาพ ยังมือใหม่นะครับผมแต่หุ่นตัวนี้ครับ เหมาะกับนักสะสมมีลูกตุ้มเอาไว้ ใช้งานนะครับ และก็สำหรับเจ้าตัวของหุ่นตัวนี้ครับ ก็จะมีดีไซน์แบบสีแดง อ่อนนะครับ เหมาะกับลูกเล่นเป็นอย่างมากครับผม แล้วก็จุดขยับต่างๆมีดาบมาให้ด้วยแต่ไม่มีไฟนะครับผม และหุ่นตัวนี้ครับ ก็มีข้อต่อแข็งแรงมากมายครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติม สำหรับหุ่นตัวนี้ครับผม นี่ดีไซน์ของหุ่นตัวนี้ครับผม เสนอราคาจะอยู่ที่ 7,398 บาทรวมภาษีตัวต่อมาครับก็คือ นี่ตัวนี้ไปแล้ว นะ ก็คือกันดั้ม มาชิงก้านี่ตัวนี้กันบ้างครับผม นั่นคือตัวของ Strike Freedom Gundam Re c r u d i Net Chogokin The Robot Spirit Size MS Bandai นะครับจากซีรีส์กันดั้มซีดนั่นเองครับผมเป็นหุ่นเหล็กโชโกกิงนะครับผมรุ่นสมจริงครับผม ลูกเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมหน้ากล่องนะครับก็จะโชโกกิงนะครับ ลูกเล่นออกมาเป็นสีอลังการมากสีทองมันสวยนะครับผม ประกอบกับสีขาวนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวกันดั้มสไตล์ฟรีข้อต่อแข็งแรงครับ ลูกเล่นจะเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สมจริงมากครับผม เป็นงานหุ่นเหล็กครับผม ซึ่งอันนี้มีลูกเล่นที่สมจริงมากครับผม จุดขยับและก็มีอาวุธมี part เสริมมาให้นะครับ ลูกเล่นเพิ่มเติมมากมายอีกเพียบ เสนอราคาอยู่ที่ 6,426 บาทรวมภาษีนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือ นี่จัดให้ไปเลยครับผม นั่นคือ ตัวนี้มีชื่อว่า โชโกกิง VF 25F Tornado Messiah Auto Southern Revival Version Bandai New นะครับ เป็นสภาพกล่องใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับ จากซีรีส์ Macross นะผม หุ่นตัวนี้นะครับจะอยู่ในวิดีโอได้เลย แต่สำหรับหุ่นตัวนี้ครับ ผมก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมมากมาย ข้อต่อแข็งแรงครับ หน้ากล่องยังไม่ได้แกะนะครับผม แล้วก็สภาพหุ่นนะครับก็โอเคครับผม ส่วนลูกเล่นนะก็จะมีคู่มือมาให้ครับผม หุ่นเครื่องบินแปลงร่างเป็นหุ่นได้ครับ แล้วพัสดุก็ทำมาจากไดแคสครับผม หน้ากล่องก็ไม่ได้บุบนะ ก็กล่องมันสวยนะครับผมเหมาะกับนักสะสม อันนี้เป็นพัสดุจากไมโครเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ปากโค้ดมาให้นะครับ ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับผม เจ้าหุ่นตัวของแมคครอสครับผม ที่เอามาฝากกันนะครับผม เสนอราคาเจ้าหุ่นตัวนี้ครับผม จะอยู่ที่ 11,621 บาทรวมภาษี ตัวต่อมาครับผม นี่ เลยครับผม นี่ ครับก็ นี่ตัวนี้เป็นแพ็คคู่เลยครับผม ก็คือตัวของหุ่นเหล็กมีชื่อว่าบันไดโซออฟโชโกกุง GX 114 Great Machinka Junas and GX 12R Venus Figure Japan ตัวนี้เป็น figure 2 ตัวครับ จุดขยับพร้อมกันครับผม หุ่นเริ่มต้นด้วย 2 ตัวเนี่ย มันจะรวมร่างกันนะครับ ตัวขยับข้อต่อแข็งแรงครับผม และที่สำคัญครับก็คือข้อต่อเนี่ยมันจะขยับได้นะครับ ลูกเล่นสมจริงครับผม ที่มียานพาหนะเนี่ยมันบินได้อีกด้วยครับ แต่ไม่ใช่บินสมจริงนะ แต่เป็นตัวของที่พัสดุจากไดแคสครับผม ยานพาหนะก็เอามารวมร่างได้ แล้วก็มีตัวรับประจำหลักด้วยนะ แต่ก็อันนี้ลูกเล่นสมจริงนะ ก็ไม่ธรรมดา จัดอันดับมาให้ครับผม ตามความเหมาะสมของนักสะสมเลยฮะ ตัวที่บินได้นะ แล้วก็มียานมาให้ด้วยครับผม แล้วก็จะมีหุ่นตัวร้ายด้วยนะ นี่แหละเหมาะกับลูกเล่นนะครับ วีไซนะครับ เสนอราคาจะอยู่ที่ 6,056 บาทรวมภาษี รอบพิเศษครับผม นี่จะมีรอบพิเศษนะครับ ก็ ไปหน้าเพจ2กันเลยครับมีรอบพิเศษนะครับผม คือนี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่ตัวนี้ครับตัวพิเศษครับท้ายคลิปเลย กับตัวของ มีชื่อว่า Super Change Mickey Mouse Featuring Kineo นะครับโชโกกิงปันไดหุ่นเหล็กตัวนี้เป็นหุ่นเหล็กที่สภาพมือใหม่ครับผมกล่องใหม่ล่าสุดเลยครับผม แล้วก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นนะครับหุ่นเหล็กโชโกกิงนะครับจุดขยับข้อต่อวัสดุเป็นไดแคสครับ เจ้าตัวมิกกี้เมาส์โบนะครับผมเป็นสภาพกล่องใหม่นะครับยังไม่แกะนะครับผม หุ่นตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นได้ครับผม นะ แล้วก็จุดขยับข้อต่อแข็งแรงครับผม นะครับแปลงร่างเป็นหุ่นได้ครับผมสีวัสดุเป็นโครเมียมสวยงามดีครับผม เหมาะกับการลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ ดีไซน์แพ็กเกจอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับ เสนอราคาอยู่ที่ 5,260 บาทรวมภาษี เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้าตัวของโชโกกิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Vbaseone ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ